สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดเพลง คืนที่ดาวเต็มฟ้านะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะ เยอะหน่อยนะครับมีทั้งหมด7คอร์ดนะครับ แต่คอร์ดก็ไม่ได้ยากนะครับ มีคอร์ด C คอร์ด D D minor F G E minor และก็ A minor นะครับ A minor จะมีอยู่แค่ช่วงเดียวช่วงที่ร้องจ้าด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 าวตรงนั้นนะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็ กดดูที่ ใต้คลิปนะครับผมจะแปะลิงก์วิธี จับคอร์ดไว้ให้นะครับ ให้ไปหัดจับคอร์ดกัน ตามลิงก์ได้เลยนะครับ ในเพลงนี้ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ต้องใช้กาโป้ทาบที่ช่อง2นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะเล่นแบบไม่ทาบกาโป้นะครับเราจะร้องเสียงต่ำๆสบายๆนะครับ วิธีการตีคอร์ด ในเพลง ก็จะใช้เป็น2แบบนะครับ เหมือนเดิมนะครับเป็น เต็มห้อง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ตัวอย่างนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อันนี้เป็นแบบเต็มห้องนะครับหรือว่าถ้าว่าใคร ยังเป็นมือใหม่อยู่ ยังใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ยังไม่ได้นะครับก็ตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับ ร้องให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที แค่นี้พอนะครับ แล้วก็อีก แบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ ครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็เราก็ตีลง2ครั้งนะครับ แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลง อันนี้เป็นแบบครึ่งห้องนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง แต่ว่าครึ่งห้องส่วนใหญ่ก็จะมาสักประมาณ2คอร์ดแล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นเต็มห้องนะครับ มันก็จะกลับไปกลับมาในเพลงนี้ มันก็จะมีพอๆกันนะครับสำหรับเต็มห้องกับครึ่งห้อง แต่เต็มห้องจะเยอะกว่านิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ ใส่ลงขึ้นไม่ได้ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ก็ ตัดออกได้เหมือนกันนะครับตีลง2ครั้งได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง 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 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องใส่ลงขึ้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดู กันไปทีละท่อนดีกว่านะครับว่าเราตีคอร์ด ยังไงบ้างนะครับ เริ่มในท่อนแรกท่อน intro นะครับเพลงนี้ก็จะนำคอร์ดมาโดยคอร์ด intro นะครับมีคอร์ด C คอร์ด D F แล้วก็คอร์ด C จบที่คอร์ด C นะครับ เต็มห้องหมดเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็ลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะร้องเพลง คือเราวนคอร์ดมา4คอร์ดแล้ว มี C มี D มี F แล้วกลับมา C จบไป4คอร์ด แล้วเราก็มาลงคอร์ด C อีกคอร์ดหนึ่งนะครับก่อนจะร้องเพลง เข้าใจนะครับ ปล่อยให้ใจ เข้าข้าง ลงคอร์ด C ไปก่อนคำว่าปล่อย ปล่อยให้ใจ เข้าข้างข้างลงคอร์ด D ข้างตัวเองทุกที แล้วก็ลงคอร์ด F ก่อนจะร้องเพลงนะครับคอร์ด F จะตีแค่ครึ่งห้องนะครับ ว่าจะมีลงคอร์ด G ครับ มี เธออยู่ลงคอร์ด C ครับอยู่กับฉัน แล้วก็ลงคอร์ด C ก่อน จะร้องเพลงแม้วันนี้ เราลงคอร์ด C ตรงคำว่าอยู่ไปแล้ว1ห้องแล้วเราก็มาลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่งก่อน จะร้องเพลง แม้วันนี้ จะยังลงคอร์ด D ยังไม่มีวันนั้น แล้วลงคอร์ด F ก่อนนะครับ ลงคอร์ด F ก่อนจะร้องเพลงครึ่งห้องนะครับคอร์ด F ก็จะฝันลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องเหมือนกันฝัน จะเฝ้าลงคอร์ด C เฝ้ารอ แล้วก็ไปลงคอร์ด F ก่อนจะร้องเพลงอีกแล้วนะครับเพราะคำว่ารักเดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเพลงปล่อยให้ใจ ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ ลงคอร์ด F ก่อนนะครับก่อนจะร้องเพราะคำว่ารัก เพราะคำว่ารัก จะมีลง E minor มีให้เธอเท่านั้น แล้วก็ลง D minor ก่อนจะร้องเพลง ส่วนมากมันจะลงคอร์ดก่อนนะครับในเพลงนี้ D minor ตีแค่ครึ่งห้องนะครับ ในใจฉันลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องนะครับฉันไม่มีที่ว่างว่างลงคอร์ด C ว่างให้ใคร อยากตรงนี้อยากลงคอร์ด F พร้อมกับคำว่าอยากเลยนะครับอยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับลง E minor รับรู้และเข้าใจ ว่าลง D minor ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อเพ้อลงคอร์ด G เพ้อ คืนแล้วก็ไปร้องในคืนที่ดาวเต็มฟ้า ทันนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ เพราะคำว่ารักลงคอร์ด F ก่อนนะครับ ดูกันช้าๆนะครับในท่อนนี้ เพราะคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจ ว่ามีใคร ที่พลัำเพ้อ คืนแล้วก็มาลง F ตรงคำว่าคืนเลยนะครับอันนี้ลงตรง ลงพร้อมกับคำว่าคืนเลย คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาหน้าลงคอร์ด E minor E minor ตรงคำว่าหน้านาการถึงหน้าเธอ ละเมอเมอลง D minor D minor ครึ่งห้องนะครับละเมอไปไกล แล้วก็ ต่อด้วยคอร์ด G หลังจากคำว่าไกลนะครับครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ คอร์ด G ครึ่งห้องนะครับ ไกลมองไม่เห็น เห็นลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงคำว่าเห็น เห็นเป็น ดาว จันทร์ จันทร์จันทร์จันทร์ จันทร์เดี๋ยวเอาไว้ตอนหลังเดี๋ยวดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ดูช้าๆนะครับ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์จันทร์เราลงคอร์ด F นะครับ ลง F ตรงคำว่าจันทร์ จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจ ใจลง E minor ใจเธอหรือเปล่า หากมันลง D minor มันเป็นจริง จะเก็บลงคอร์ด G เก็บเอาจันทร์ มาใส่ลงคอร์ด C ใส่ใจ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G แล้วค่อยไปต่อในท่อนแม้ไม่รู้ ทันนะครับในท่อนนี้ ในท่อนจันทร์ที่ดูสดใสตรงนี้มา เต็มห้องหมดเลยนะครับ ลง F พร้อมกับคำว่าจันทร์เลย จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ แล้วเราก็มาลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเพลงนะครับในท่อนแม้ไม่รู้ลงคอร์ด C ไปก่อนก็จะ คล้ายๆกับในท่อนแรกนะครับ ในท่อนแม้ไม่รู้นี่ ลงคอร์ด C ไปก่อน แม้ไม่รู้ ว่าเธอลงคอร์ด D เธอจะอยู่ไหน แล้วลงคอร์ด F F ครึ่งห้องนะครับลงคอร์ด F ก่อนจะร้องนะครับ ขอฝากใจใจลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องนะครับใจ ไปถึงลงคอร์ด C ถึงหน่อย แล้วเราก็ลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่งก่อนจะร้องเพลงใจดวงนี้ มันลงคอร์ด C ตรงคำว่าถึงแล้ว แล้วก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่า ลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเพลงใจดวงนี้ ลิ้นมันติด เปล่า มันก็จะคล้ายๆกันนะครับกับในท่อนแรกลงคอร์ด C ก่อน ใจดวงนี้ อาจยังลงคอร์ด D ยังมีค่าน้อย แล้วลงคอร์ด F ก่อนจะร้องเพลง F ครึ่งห้องนะครับ แต่จะคอยลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ครึ่งห้องนะครับคอยเพียงรักลงคอร์ด C รักเธอ ชาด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 าวชาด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 าวเดี๋ยวก็ไป ค่อยไปต่อนะครับเดี๋ยวดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ลงคอร์ด C ไปก่อนนะครับ แม้ไม่รู้ ว่าเธอจะอยู่ไหน ขอฝากใจ ไปถึงหน่อย ใจดวงนี้อาจยังมีค่าน้อย แต่จะคอยเพียงรักเธอชาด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 าวเรามาร้องชาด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 าวกัน ในต้นชาดีดาดีดาดาวนี่ก็จะมีคอร์ด C นะครับคอร์ด C E minor และต่อด้วย D minor ครึ่งห้อง ก็ต่อด้วย G ครึ่งห้องแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C มันจะจบไปวรรคหนึ่งตรงนี้แล้วก็ ต่อชาดาดาวอีกวรรคหนึ่งก็จะมีคอร์ด E minor แล้วก็ต่อด้วย A minor ต่อด้วย D minor แล้วก็ต่อด้วย G เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เป็น2วรรคไปนะครับ ดูกันเอาเองนะครับไอชาดาดาวดาวดาว อธิบาย ไม่ค่อยถูกนะครับคำชาดาดีดาดาว เดี๋ยวมันจะเพี้ยน เอาเป็นว่า ดูกันแบบช้าๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็น2ช่วงเลย ชาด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 าวชาชาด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 าว ชาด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 าชาดาชา ชาดาชา พอชาชา พอจบที่คอร์ด C มันเป็นช่วงหนึ่งแล้วเราก็ไปต่ออีกชาดาชาดาดา ชาชา ดาชา ชาชาดา ใน คืนแล้วก็กลับไปซ้ำในคืนที่ดาวเต็มฟ้า น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูติดๆกันเลย ให้ดูไปแบบช้าๆนะครับเอาแบบ slow slow เลยนะครับ ชาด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 า ชาชาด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 า ชาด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 าชาดาชา ซาดาชาดาดา ซาดา ดาดา ชาซาดาดา ใน คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จะซ้ำมาจนถึง หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจัน ในคืนแล้วก็กลับไปซ้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้มันจะซ้ำอยู่2รอบนะครับ ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า โอเคนะครับสำหรับเพลงนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย